บทที่สิบ ปัญหาของชีวิต วิเนศน่าเครียดตั้งแต่ที่น้ำเพลินมาบอกว่านางอารตีมาขอเข้าพบ แต่งงานกับวัตถุกามาครึ่งปี นี่คือครั้งที่สองที่นางอารตีแวะเข้ามาหาเขาถึงที่บ้าน คงจะไม่ได้มาเยี่ยมเยียนตามปกติเป็นแน่แท้ จะเรียกหาภรรยาก็ติดว่าลงไปช่วยงานเอกวัตรที่บ้านพักบนแพด้านล่างก่อนหน้าแล้ว อีกอย่างแขกก็เจตนามาหาตนไม่ใช่ภรรยา สวัสดีครับคุณป้า เขายกมือขึ้นไหว้หญิงสูงวัยตามมารยาท สวัสดีค่ะคุณวิเนศ นางอารตีฉีกยิ้มกว้างระหว่างยกมือขึ้นเพื่อรับไหว้ เอ่ยทักทายอย่างเป็นกันเอง แต่วิเนศมองยังไงก็เหมือนคนที่เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีสำหรับในบางเรื่อง เชิญนั่งก่อนครับ เขาผายมือเชิญไปยังโซฟาห้องรับแขก ขอบคุณค่ะ มาหาผมนี่จะเอาเงินมาใช้หนี้คืนให้ผมใช่ไหมครับ เลยกำหนดมาแล้วด้วย วิเนศดักคอนางอารตีด้วยคำพูดที่อีกคนต้องสะอึก ทั้งที่ยังไม่เอ่ยปากอะไรออกมา โธ่คุณวิเนศพูดเหมือนเป็นคนอื่นคนไกลกันไปได้ แล้วยายวาดอยู่ไหมคะ ฉันอยากจะขอคุยกับหลานสักหน่อย ไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันมาพักหนึ่งแล้ว ถามพลางมองหาหลานสาวไปด้วย อ้าว นึกว่ามาใช้หนี้ให้ผมเสียอีก ว่าแต่จะคุยกับเมียผมเรื่องอะไรครับ เออ คือเรื่อง เรื่องส่วนตัวนะคะ นางอารตีท่าทีร้อนรนจนเห็นได้ชัด พูดออกมาตรงๆเถอะครับคุณป้า อย่าอ้อมค้อมอีกเลย แล้วก็อย่าเอาปัญหาเรื่องเงินมาให้เมียผมต้องปวดหัวด้วย บอกผมคนเดียวก็พอ ชายหนุ่มยังจำครั้งก่อนได้ เพราะเรื่องเงินตัวเดียวที่ทำให้วทุกาต้องไข้ขึ้น จนไม่ได้หลับไม่ได้นอน ต้องคอยตื่นมาหายาให้กินตามเวลา เออ คือ ผมรับฟังได้ทุกเรื่อง พูดออกมาตรงๆเถอะครับคุณป้า เห็นหญิงสูงวัยอึกอัก วิเนศก็นึกหงุดหงิดแทน นางอารตียิ้มเจือนๆก่อนจะเอ่ยออกมาตามตรง คือว่าฉันอยากจะรบกวนเรื่องเงินคุณวิเนศอีกสักครั้งค่ะ พูดแล้วก็แสดงสีหน้าขอความเห็นใจไปด้วย แต่คนฟังกลับส่ายหน้าหนีอย่างระอาใจ ของเก่ายังไม่ใช้เลยนะครับคุณป้า จะมาเอาของใหม่อีกแล้วเหรอครับ พยายามเต็มที่ที่จะไม่โกรธและใช้น้ำเสียงแบบสุภาพ ก็มันจำเป็นจริงๆนี่คะคุณวิเนต เมียผมยังไม่เคยขอเงินผมใช้เลยนะครับ เขาเปรียบเทียบตรงๆ คนสูงวัยกว่าหน้าชาเล็กน้อย แต่ก็เลือกที่จะยิ้มสู้พร้อมกับล้วงมือเข้าไปในกระเป๋า ใครว่าฉันมาขอล่ะ ฉันมายืม มีโฉนดที่ดินมาค้ำประกันด้วย นางอารตีเตรียมตัวมาดี เพราะรู้ว่าคนอย่างวิเนตคงไม่ให้ยืม ทั้งที่ไม่จ่ายของเก่าอย่างแน่นอน โฉนดที่ดินฉบับหนึ่งถูกเลื่อนไปบนโต๊ะไม้ แล้วคุณป้าจะยืมเท่าไหร่ครับ เขาปลายตามองกระดาษแผ่นตรงหน้า แล้วถามไปยังคนที่นั่งฝั่งตรงข้ามด้วย สักสามล้านค่ะ สามล้าน เยอะไปครับคุณป้า ผมให้ได้แค่ล้านเดียว คุณวิเนตมันจำเป็นจริงๆนะคะ รีสอร์ทเราต้องปรับปรุงห้องใหม่เกือบทั้งหมด เพราะไม่งั้นก็ไม่มีลูกค้าเข้ามาพัก มันค่อนข้างเก่ามาก เลยต้องใช้เงินก้อนใหญ่ คุณก็เห็นใจเถอะนะ คุณป้าครับ คราวก่อนก็บอกจะเอาเงินไปปรับปรุงห้องพักไม่ใช่เหรอครับ คราวก่อนยังไม่ได้ปรับปรุงเลยค่ะ คือฉันเอาไปใช้งานแต่งของยายออนเสียก่อน เหตุผลช่างน่าปวดหัวสำหรับวิเนต แล้วไม่ได้ค่าสินสอดหรือเงินใส่ซองเลยเหรอครับ ได้มันก็ได้อยู่ค่ะ ไม่เยอะหรอก แต่มันเป็นเงินของยายออนแล้ว เอาไว้เป็นทุนของชีวิตในอนาคตค่ะคุณวิเนต ไม่กี่แสนหรอก ไม่พอปรับปรุงทั้งรีสอร์ท แล้วที่ดินผืนนี้ไม่เสียดายเหรอครับ วิเนตมองไปยังโฉนดที่อยู่บนโต๊ะ ถ้าอยากได้เงินจริง ขายที่ดินผืนนี้ก็ได้ แต่นี่นางอารตี เลือกที่จะเอามาค้ำประกันเขา มองปราดเดียวก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้คิดจะใช้วัตถุกาเป็นเครื่องมือในการต่อรองอย่างแน่นอน เอามาค้ำ ถ้าไม่มีเงินคืนก็ยึดไปก็ได้ ฉันไม่ได้อยากได้ที่ดินผืนนี้สักเท่าไหร่หรอก เอาไปขายได้เงินเยอะกว่านะครับ ชายหนุ่มเริ่มเอะใจ ในท่าทีไม่สนใจโฉนดที่ดินตรงหน้า เรายังไม่อยากขายค่ะ ว่าแต่จะให้ยืมสามล้านไหมคะคุณวิเนต รีสอร์ทของเรากำลังแย่จริงๆ บ้านที่ยัยวาดอยู่มาแต่เล็กแต่น้อยกำลังเจอปัญหา คุณก็ถือเสียว่าช่วยผู้มีพระคุณของเมียตัวเองสักครั้งนะคะ เหมือนสะกิดตรงจุด มาทางนี้ชายหนุ่มก็อึดอัดใจที่จะปฏิเสธ เขาถอนหายใจแรงๆก่อนจะตอบตกลง ก็ได้ครับ แต่ครั้งนี้ครั้งสุดท้าย แล้วก็ต้องทำสัญญาเป็นหลักฐานด้วยนะครับ ผมให้เวลาหนึ่งปี ถ้าคุณป้าไม่จ่ายมาเลย แม้แต่ดอกผมจะยึดนะครับ ก็ได้ค่ะ ฟังดูง่ายจนเกินไปสำหรับวิเนต แต่เขาก็รอบคอบด้วยการให้คนร่างสัญญาฝากขายแทนการค้ำประกัน มีลายเซ็นของนางอารตีเป็นหลักฐานด้วย หากเกิดการเบี้ยวหนี้เขาก็สามารถยึดได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย นางอารตีกลับออกไปพร้อมกับเช็คเงินสดจำนวนสามล้านบาท เพื่อปรับปรุงรีสอร์ทให้ดูดีแข่งขันกับที่อื่นได้ โดยมาดมั่นให้ลูกสาวเป็นเจ้าของนวลน้อยรีสอร์ทภายในอนาคตอันใกล้นี้ ทุกอย่างที่ทำไปก็เพื่ออนาคตของลูกสาวเป็นหลัก วัทุกากลับขึ้นมาจากบ้านพักบนแพในช่วงสายของวัน หญิงสาวเดินผ่านตรงจุดบริการก็เจอกับศิรดาที่กำลังนั่งประจำตำแหน่งอยู่ คุณว่าเจอคุณป้าหรือเปล่าคะ เสียงทักของศิรดาทำให้คนที่กำลังจะเดินผ่านไปต้องหยุดแล้วหันกลับมามอง คุณป้ามาเหรอดา ทำไมฉันไม่เห็นเลยล่ะ จริงเหรอคะ ก็ท่านบอกว่าจะไปหาคุณวาดนี่คะ เห็นเดินเข้าบ้านหลังใหญ่ไปแล้ว เอ หรือว่าจะไปพบคุณวิเนศแทน คุณป้าของฉันจะไปหาคุณวิเนศทำไม ทำตัวแปลกๆ หญิงสาวรีบตรงเข้าบ้านไปถามสามีด้วยความอยากรู้ เห็นเขานั่งอยู่ในห้องรับแขก พร้อมกับกระดาษแผ่นหนึ่งในมือ วัตุการีบตรงเข้าไปนั่งด้านข้าง พร้อมกับถามเขาในทันที คุณป้ามาทำไมคะ แล้วทำไมไม่ให้คนไปตามฉันล่ะ รีบถามเขาด้วยความอยากรู้ คุณป้ามาหาผม ไม่ใช่คุณ หรือว่าท่านเอาเงินมาคืนคุณ วัตุกายิ้มออกเมื่อนึกว่าท่านมาเพราะเรื่องนี้ เปล่า ก่อนจะหัวใจห่อเหี่ยวลงเพราะเขาปฏิเสธ งั้นท่านมาเพราะเรื่องอะไรคะ แปลกจังไม่รอพบฉันก่อนด้วย มายืมเงินอีก วิเนตเอ่ยออกมาด้วยสีหน้านิ่งๆ คำพูดก็ราบเรียบเหมือนกำลังบอกว่าเขาเอือมระอาเต็มทนกับป้าของเธอ วัตถุกาเองก็อึ้งไปเหมือนกันที่ได้ยิน ไม่คิดว่าป้าของตนเองจะนำปัญหาเรื่องน่าเปราะบางเช่นนี้มาให้ คุณป้ามายืม แล้วคุณให้หรือเปล่าคะ ให้สิ ก็ป้าของคุณก็ทวงบุญคุณเลี้ยงดูคุณด้วยนี่ สามีของเธอมีสายตาที่ว่างเปล่ามากกว่าครั้งไหนๆ วัตถุกาเลื่อนสายตาลงต่ำ ก็พบกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขาเพิ่งวางไว้เมื่อครู่นี้ โฉนดเหรอคะ ใช่ ท่านเอามาค้ำประกัน ผมทำสัญญาเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่คืนเงินภายในหนึ่งปี ผมก็จะยึดที่ดินผืนนี้ ที่ดินของคุณป้าเหรอคะ ไหนขอฉันดูหน่อย หญิงสาวเอื้อมมือไปหยิบโฉนดที่ดินใบนั้นขึ้นดู ลมหายใจแทบขาดห่วง เมื่อเห็นแล้วว่าที่ดินผืนนี้เป็นของใคร ที่ดินผืนนี้ ยายจะยกให้ยายวาด ส่วนบ้านหลังนี้กับรีสอร์ทจะให้ยายตีกับยายออน มรดกอันน้อยนิดที่ยายนวลน้อยได้จัดแจงแจกจ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ยังไม่ได้ทำการโอนให้อย่างเป็นทางการ แต่ได้มอบให้นางอารตีเป็นผู้จัดการมรดกทั้งหมดในช่วงที่ท่านป่วยหนักเมื่อปีก่อน ซาบซึ้งไปถึงหัวใจเลยทีเดียวที่ป้าของเธอทำแบบนี้ คุณป้าท่านยืมไปเท่าไหร่คะ สามล้าน บอกว่าจะเอาไปปรับปรุงรีสอร์ททั้งหมด คงจะคิดทำให้ทันสมัยให้สู้คนอื่นได้ กะจะวางรากฐานให้ลูกสาวกับลูกเขยละมั้งผมว่า แต่แปลก ทำไมเอาที่ดินผืนนี้มาค้ำ และพูดเหมือนไม่สนใจจะไถ่คืน คุณป้าคงไม่มีเงินคืนหรอกค่ะ คุณก็ยึดไปตามที่ตกลงได้เลย ทำไมคุณดูมั่นใจจัง คุณป้าไม่มีเงินเก็บมากขนาดจะมาใช้หนี้คุณหรอกค่ะ ท่านคงคิดว่าขายที่ยาก เพราะทำเลไม่ดี เลยเอามาค้ำดีกว่า ก็คงแบบนั้น แต่ถ้าท่านไม่มาจ่ายดอกเลยตลอดหนึ่งปีนี้ ผมบอกไว้เลยนะคุณวาด ว่าผมยึดจริงๆ วิเนตเอ่ยจบก็ลุกขึ้นยืน นำโฉนดที่ดินเข้าไปเก็บในตู้เซฟภายในห้องนอน เรื่องการนำโฉนดที่ดินมาค้ำประกันการยืมเงินกับสามี ทำให้วัตถุการู้สึกอึดอัดต่อเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เหมือนกับว่าการแต่งงานของเธอได้นำปัญหามาสู่สามี วิเนตคงจะมองเธอเหมือนเป็นภาระอันหนักอึ้ง ซึ่งเขาจะโยนทิ้งในตอนนี้ก็ไม่ได้ เพราะต้องรอให้ครบกำหนดหนึ่งปีตามที่ตกลงกันเอาไว้ และภาพของสามีที่เข้าไปในห้องนอนของลูกสาว ก็ยังคงมีให้เห็นให้ชินสายตา ทิ่มตำหัวใจในแต่ละวัน กลายเป็นความอ่อนล้าที่ก่อเกิดขึ้นในหัวใจ พลอยทำให้ร่างกายอ่อนแรงตามไปด้วย คุณวาด รู้ตัวไหมว่าคุณดูไม่เหมือนเดิมเลย วันหนึ่งสามีก็เอ่ยถามในเรื่องนี้ขึ้น หลังจากบทรักในค่ำคืนได้จบลง ไม่เหมือนเดิมยังไงคะ ฉันว่าฉันเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ คนที่นอนหันหลังให้เขา ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่ยังหอบสั่น ไม่จริงหรอกคุณวาด คุณมีเรื่องอะไรไม่สบายใจใช่ไหม ถึงได้เงียบๆซึมๆไปแบบนี้ คนงานทั้งรีสอร์ทยังดูออก มีอะไรหนักใจบอกผมได้นะ อย่าลืมว่าผมเป็นผัวคุณนะ ไม่ใช่คนอื่น คนเป็นสามีรั้งร่างภรรยาเข้ามาแนบอก สัมผัสได้ถึงลมหายใจที่ยังหอบเหนื่อยอยู่ด้วยกันทั้งคู่ คุณวิเนต ถ้าคุณป้าไม่คืนเงินคุณจริงๆ คุณจะโกรธฉันไหมคะ นานพอสมควรกว่าวัตถุกาจะเอ่ยออกมา ทำไมผมต้องโกรธคุณด้วย ไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลยเรื่องนี้ ชายหนุ่มพูดแล้วก็ก้มลงจูบหัวไหล่เนียนหนักๆ ก็ฉันเป็นต้นเหตุ คุณบอกว่าให้ยืมเพราะคุณป้าบอกว่าทางโน้นมีบุญคุณกับฉัน เหมือนฉันเอาปัญหามาโยนใส่คุณ ทำให้ลำบากใจในเรื่องนี้ อีกคนยังมีน้ำเสียงไม่มั่นใจ ดูคุณจริงจังกับเรื่องนี้มากเลยนะคุณวาด ถึงเขายืมแต่ไม่มีอะไรมาค้ำ ผมก็ไม่ให้อยู่ดี แต่นี่เพราะมีโฉนดมาค้ำผมถึงยอม ส่วนเรื่องคุณอย่าเข้าใจผิดว่าเพราะคุณผมถึงยอม ก็แค่ส่วนเล็กๆในการตัดสินใจ อ๋อ เหรอคะ งั้นฉันควรสบายใจได้แล้วสินะ ถูกแล้วคุณจะมานั่งซึมเศร้าอยู่ทำไม เงินก็เงินผม ถ้าไม่มีคืนผมก็ยึดที่ เรื่องง่ายๆแบบนี้ อย่าเอามาใส่ใจเลยคุณวาด หมู่นี้ดูคุณไม่ค่อยมีความสุขเลยนะ เออ เวลาทำรักคุณบนเตียง คุณเหม่อลอยไปไหนคุณวาด คุณมีอารมณ์ร่วมด้วยหรือเปล่าผมถามจริงๆ คนถามกระชับอ้อมแขนให้แน่นขึ้น ก่อนจะดันอีกคนให้หันหน้ามามองกัน วิเนตใช้นิ้วดันคางของภรรยาให้เงยขึ้นมองสบสายตากัน เขาเห็นเพียงความหวาดหวั่นในดวงตาคู่สวย ที่นับวันก็ยิ่งจะประหม่ามากขึ้น ชีวิตคู่ของเรามันกำลังจะสิ้นสุดลง ฉันเออ หญิงสาวเอ่ยเบาๆแล้วดันมือเขาออก คุณวาดจะบอกนะว่าคุณนับวันตั้งตารอ แววตาของวิเนศหม่นลงหลังได้ยินสิ่งที่ภรรยาเอ่ยออกมา ไม่ใช่สักหน่อยฉันไม่ได้นับวันรอ แต่ว่าวันเวลามันผ่านไปเร็วจริงๆ พูดแล้วก็ถอนหายใจออกมาดังๆ คุณก็ไม่ต้องไปยึดมันสิคุณวาด ปล่อยมันไปตามธรรมชาติ เราไม่ต้องหย่ากันภายในหนึ่งปีก็ได้ แต่ฉันอยากมีครอบครัว แล้วผมไม่ใช่เหรอ คำพูดของสามีทำให้วัตถุกาต้องหลับตาลงแน่น แม้แต่วันนี้เขาก็ยังสวมถุงยางอนามัยในการร่วมรัก ทุกครั้งที่เห็นหัวใจก็เจ็บยอกไปหมด เพราะไม่มีคืนไหนที่เขาลืม นั่นแปลว่าเขายังยึดมั่นในกฎเกณฑ์ที่เขาตั้งขึ้น ก่อนแต่งงานอย่างเคร่งครัด ฉันอยากมีลูก พูดแล้วหยุดนิ่งเพื่อรอฟังว่าเขาจะพูดอะไรออกมา เหมือนคำพูดของเธอจะเป็นเรื่องเลวร้ายสำหรับเขา เรื่องนี้ผมให้ไม่ได้คุณก็รู้ ผมมีลูกสาวแล้วน่ารักด้วย วิเนศพูดแล้วก็อดยิ้มไม่ได้ เมื่อนึกถึงเจ้าตัวน้อยที่วิ่งเล่นไปมาในบ้าน แต่แกตายไปแล้วนะคะ รวมถึงเมียของคุณด้วย ทำไมคุณถึงไม่ลืมมันเสียที แต่งงานกับฉันมาครึ่งปีนี้ นอนกอดฉันอยู่ทุกวัน คุณไม่รู้สึกรู้สาอะไรบ้างเหรอคะ หญิงสาวพูดจบ อีกคนก็แววตากระด้างขึ้นในทันที นี่ใช่ไหม เหตุผลที่ทำให้คุณแข็งเป็นท่อนไม้ตอนอยู่บนเตียง ฉัน เราจะไม่พูดเรื่องนี้กันอีก แล้วคุณอย่าลืมกฎสามข้อที่ผมตั้งขึ้นนะคุณวาด เหมือนการแตะอดีตของเขาเป็นเรื่องต้องห้าม วิเนศออกอาการทุกครั้งที่เธอเผลอพูดมันออกไป ทั้งที่รู้ว่าเรื่องนี้ห้ามยุ่ง แต่ว่าบางครั้ง เธอก็อยากจะย้ำว่าคนตายไม่อาจฟื้น เธอสิคือปัจจุบัน อย่าแสร้งทำเป็นมองไม่เห็นว่าเธอมีตัวตนอยู่ตรงนี้ นั่นคือจุดเริ่มต้นแห่งความหมางเมินระหว่างกัน เมื่อหัวใจไม่มีความสุขร่างกายก็ต่อต้านไปด้วย ทุกครั้งที่มีความสัมพันธ์กัน วัตถุกรรมมักจะเกิดความรู้สึกเจ็บเพราะขาดอารมณ์ร่วม จนบางคืนวิเนศต้องหยุดกลางคัน เพราะทนเห็นสีหน้าทุกข์ทรมานของภรรยาไม่ได้ ไม่เป็นไรคุณวาด ไม่ต้องฝืนหรอก ผมเข้าใจ ชายหนุ่มถอยห่างออกและนอนแหงนหน้ามองเพดาน ในดวงตาคู่คมเข้ม กำลังบอกว่าเขามีเรื่องบางอย่างที่ต้องคิดอยู่ ฉันขอโทษนะคะที่เป็นอย่างที่คุณต้องการไม่ได้ คนรู้สึกผิดเอ่ยออกมาอย่างเสียใจ ไม่เป็นไร เอาไว้คราวหน้าก็ได้คุณวาด ใครจะทำลงตอนคุณเจ็บแบบนั้น มานี่มา นอนกันเถอะ วิเนตขยับตัวเข้ามากอดภรรยา หอมแก้มนุ่มฟอดหนักๆ แล้วปิดไฟตรงหัวเตียง ต่างคนต่างคิดไปต่างๆนานา รอยยิ้มของทั้งคู่ได้เลือนหายไปจากชีวิตในช่วงเวลานี้